ก็สวัสดีครับหนึ่งสองสองหนึ่งสี่ชุดว่ายน้ำ วันพีชชุดว่ายน้ำเด็กผู้หญิง นี่คือราคานะครับ อืมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีฟ้าชมพู ชมพูฟ้านะครับ อืมประมาณนี้นะครับ อืม นี่คือสีฟ้า ชมพูฟ้า ฟ้า ฟ้าชมพู ชมพู นะครับ ไซส์ประมาณนี้แหละ สีก็มีสีฟ้าชมพูฟ้า ชมพู ไซส์ก็ ประมาณนี้นะครับ ช้อนกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ครับ อืมประมาณนี้นะครับ มีความไม่ค่าห้าคน นะครับ อืม ประมาณนี้ เป็นสองคน ห้าดาว ครับ อยากจะซื้อก็ กดสั่งซื้อนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพยี่สิบสามบาท ถ้าเป็นต่างจังหวัดสามห้าแล้วแต่สี่หกสี่อะไร ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่นาน โอ้ย ครับ ไม่นึงนะครับ อืม เนี่ยถ้าเป็นบัตรเครดิตจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า บัตร เดบิตจะเป็นอย่างนี้นะครับ บัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ นี่ นี่คือ mobile banking ชำระที่ตู้ได้เลย เลยโอนผ่านบัญชีก็กดยืนยันไป แค่นั้นเอง จะเก็บเงินปลายทางแล้วก็ทำอย่างนี้ไปนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จบภาพเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ